Flip those crazy fingers. Had it told maybe that's the thing to do. Get to someone really to pull the wool with you. Woolly, woolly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 . One more time now, go crazy, baby. Woolly, woolly. Woolly, woolly. Woolly, woolly. Last time.
โอ้โหอันนี้เจ๋งอะสีแฮนดล
พี่โน้ตคะ
นี่
พี่โน้ตคะ
อันนี้เดี๋ยว watch ไว้ก่อน
พี่โน้ตคะ
วัดไว้ก่อน
ค่ะคุยก่อนค่ะคุยก่อนค่ะ
อ๋อคุยก่อนนะ
เพลินแล้วครับเพลิน
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เพื่อน
ยาวยาว
เออ
คุยกันได้ทั้งวันครับถ้าเรื่องพวกนี้
แล้ว eBay คือมันมีสักกระเบือยันเรือรบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกอย่าง
จะซื้อเรือรบไหมเดี๋ยวลอง search ดูให้ว่าเรือรบเก่ามีขายไหม
ไม่หนูจะถามถึงเสื้อในมันมีไหมถามจริงจริงๆ
อ๋อ มีสิ
มี
ไม่ได้ทะลึ่งนะ
นี่เลย search
มีครับ
อยากรู้
เข้าไปเลย
มีแน่นอน
ลอง search Playboy อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
มีแน่นอนครับ
เอออยากรู้อยากรู้
เพราะว่าวิวซื้อบ่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่เลยขึ้นมาเลย Playboy Magazine อันนี้เป็น wish list ของวิวด้วย
คือ ไม่ได้ทะลึ่งนะคะแต่อยากรู้จริง
บ้านี่มันหนังสือโป๊
Women Clothing
ๆปอดมันมาแล้ว เป็นบลาเออบลาอะไรอย่างเงี้ยไหม
เริ่มเป็นอันบรา underwear ป่ะ
underwear เออ
Underwear
เฮ้ยมีจริงอ่ะเฮ้ย
มีครับ
นี่ก็มี
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
โอ้ เฮ้ยแล้วคืออย่างเงี้ยคือยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
บางทีก็ใส่แล้วก็มี
ใช่ครับมันก็จะบอกไว้ว่า new use อะไรอย่างนี้
อ๋อ แสดงว่าพี่โน้ตเคยซื้อมาแล้ว
ใครซื้อมา
ซื้อแบบใช้แล้วด้วย
ใช้มาดมไม่ใช่บ้าแล้ว ไม่เคย
มีหมดครับมีหมด
เออไม่เคยเข้าไปดูเหมือนกันนะ
เอออันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยอยากรู้แค่เนี้ยแหละมีหรือเปล่าเออ
ใช่
รถอะไรก็มีนะครับถ้าสนใจก็
เออดูรถ
รถ
ลองดูนะ
ดูสิดูสิ car
เอายี่ห้ออะไรดีครับวันนี้
vintage เอานี่ดีกว่า Mustang เนี่ย Ford
Mustang
อื
Mustang เนี่ยขึ้นมาเลย
ม เอาที่ตัวเองอยากได้เลยปะเนี่ย
Fastback นี่แหละ Fastback นี่เลยเนี่ย Fastback เลยเนี่ยโอเค
อ้าว
โอ้
Ford Mustang Fastback Convertible ก็ได้
Convertible แล้วกัน
ดูหล่อๆราคาน่ารักมากอะที่นู่น
ไม่มี
ไม่มี
อด
อด
อดซื้อเลยพี่
นี่ถ้ามีซื้อแล้วนี่ถ้ามีนี่โอนเลยโอนเลย
อืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเกือบแล้วโอนเลยเหรอ
โอนเลย
ก็ไม่มี
ไม่มี
เอาลองง่ายๆลองง่ายๆลองง่าย
แสดงว่าอย่างนี้ คือต้องบอกก่อนว่า
หายากครับพวกนี้หายาก
ๆอ๋อ
eBay เนี่ยมันจะเป็นเหมือน ตลาด
อ๋อ
ที่เรียกว่าเป็นตลาดกลางที่ให้ดูราคา
คล้ายๆตลาดนัดปะ
ให้ดูราคา
พูดง่ายๆอ่ะ
เป็นมาตรฐาน สมมุติว่า
อ๋อ
บางคนก็ชอบ refer เขาเรียกว่า refer ราคาจาก eBay ว่าเอ้ย
อ่า
eBay ขายเท่านี้แล้วนะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะคือเราชอบพูด
ใช่
อืม
เอา eBay มาอ้างกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเป็นราคากลางอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อกี้ผมไป
ค่ะ
search ใน Women Clothing ครับ
อ้าว
อ๋อ
มันยังค้างอยู่เนี่ย
อ่
อื
มาแล้วครับ
า
ม
Fastback
Fastback ครับนี่
เฮ้ย
นี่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 
แล้วยิ่งโห
อันนี้เป็นปีโอ้ GT Fastback Coupe ปี 67 ครับ
20,000กว่าเหรียญ
เรียกเลย 20,000 กว่าเหรียญ
เอง
อยู่เมืองไทยคันนี้ต้องมีประมาณ1.5 ล้าน
<laughs> ถ้ามีใช่ไหมพี่
ถ้ามีนะถ้ามีนะ
โอ้โห ขนส่งกันมาเป็นตู้
มีทุกอย่างครับ
คือมันไม่สามารถไงพอมันเป็นรถอย่างนี้มันก็
คอนเทนเนอร์เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไม่รู้เข้ามายังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เฮ้ยแต่เขาลงละเอียดมากเลยนะสักกระเบือรูปแบบ
ใช่ครับ ก็จริงๆก็คือ feedback เนี่ยเราจะดูที่ตรงคนขายนี่ ตรงนี้เลยครับ
อื
อันนี้
อืม
ม
คือจำนวนชิ้นที่ขาย
อ๋อ
ใช่ถ้ามียิ่งมีเอ็นนี่ยิ่งดีแสดงว่าสุดยอด
โอ้โห
แสดงว่า
แล้วก็ดูตรงเปอร์เซ็นต์นะครับ
ได้รับรางวัลมา
ISO
อืม
100%ก็คือ positive ก็คือบวกหมด
ใช่
โอ้โห
ก็แสดงว่าไม่เคยโกงไม่เคยอะไร
ไม่เคยโกงไม่เคยบิด
อืม
ส่งช้าไม่เคยอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
พลิ้ว ส่งแบบโดยไม่ เก็บเงินก็อาจจะมีบ้าง
ไม่โกงหรอกส่วนมากพี่เราก็สั่งเป็น
<laughs> ไม่มีใช่ไหมนะ
underwear อะไรอย่างเงี้ยแหละสั่งมา
ถ้าคนใหม่ๆเข้าไปขายจะลำบากครับเพราะเราจะไม่มีตรง feedback ตรงนี้
อืมเริ่มแรกๆเออพูดถึงเริ่มแรกๆอ่ะ
ใช่
ใช้ลำบากไหมคะเหมือนแบบเวลาเราจะลงของขายเงี้ยแล้วมีคนมาสนใจไหม แรกๆที่เราเริ่มเล่นเลยอะน้อยมากอืม
อ๋อน้อยมากใช่ครับยิ่งถ้าเราลงของแพงเท่าไหร่ก็ยิ่งลำบาก
เออ
คนก็จะไม่เชื่อใจละว่า
เหมือนการสะสมนะสะสมแต้มไปเรื่อย
อะไรอย่างนี้ใช่ครับ ใช่ประมาณนั้น
งั้นก็จะผูกเหมือนการผูกขาดพ่อค้าเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับใช่แต่
ๆอืม
ก็จะ
ส่วนมากคือหลักบางคนก็ชอบลงขายของถูกๆไปเรื่อยๆก่อน
อืม
อ๋
แรกๆให้ feedback ใช่
อ๋อให้ได้เรตติ้ง
อเออเออ
ครับ
เออ
แล้วค่อยโอเคค่อยพอมันเรตติ้งระดับหนึ่งก็โอเคของแพงไง
เออ อื
คนก็
ม
อืม
จะเชื่อใจได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
เจ๋งเนาะเจ๋งนะ
เอาละเออเจ๋งนะ
ก็เป็นหลัก <laughs> marketing ของเขาง่าย
แต่มันก็ดูดเงินจากเราได้เยอะมากจริงๆนะคะ
ๆ <laughs> เยอะมากครับ
You remember when it was night, September, love was changing the minds, tender, while chasing the clouds away. Our hearts were ringing in the key that souls were singing as we danced in the night. Remember how the stars rolled the night away.
คือถามอีกวิธีหนึ่งสมมติว่าไม่มี eBay ไม่มี eBay ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ ซื้อขายตามบอร์ดทั่วไป อย่างของเราอย่างเงี้ยซื้อขายเสื้อผ้าเราดูเงี้ยก็คือตามเว็บบอร์ด
อ๋อครับ
อืม
คือสมัยก่อนก่อนที่จะมีแฟนเพจ Facebook แฟนเพจมีเพจมี IG เงี้ยคือการแหล่งการซื้อขายของก็จะมีในเว็บบอร์ดทั่วไปก็ไป
ค่ะ
ใช่
ดูเว็บไหนที่มันซื้อขายของราคาแพงๆหน่อยก็จะต้องมีไปแบบเหมือนลงทะเบียนผู้
ใช่ครับ
อื
ซื้อผู้ขายเหมือนกันยิ่งคนไทยด้วยไงนะ
ม
ผมก็เข้าไปเหมือนกันครับถ้าผมเข้าไปของอเมริกา
อ่า
Super Future คนไทยก็เข้า
อ่า อ่า
มีเว็บ
เล่นเยอะ
อ่า
ไหนแนะนำไหมคะลอง
มี Super Future นะครับ
เสื้อผ้านะอันนี้อืม
เสื้อผ้าผมจะเน้นเสื้อผ้าอย่างเดียว
อืม
อันนี้ก็ Super Future คนไทยเล่นเยอะมากครับจะเห็นได้เพราะว่าเว็บพวกนี้
เออ เขาเรียกกันซูฟูซูฟูใช่ไหมเออ
ใช่เว็บพวกนี้มันจะมีให้ลงแบบใส่อะไรลงวันนี้อะไรอย่างนี้
อืม
เราเห็นหน้าเราก็จะรู้แล้วว่า
ว่าอ๋อเราเคยเห็น
บอกยี่ห้อเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อืม
Super Future
โอ้เนี่ยบ้านเราเป็นประเทศกำลังพัฒนานะครับต้องเข้าใจ
อืมอืมค่ะค่ะ
ประมาณนี้ครับ Super Future ก็เป็นบอร์ด
อ๋อ
คุยกันทั่วไปใช่
ปกติ
แต่เป็นของที่อเมริกาคนเล่นน่าจะเยอะสุดในโลกนะผมว่า
อ๋อ โอ้
คือพูดถึงเรื่องของโซเชียลของเรื่องเสื้อผ้า
ครับ
เป็นหลัก
ใช่ก็จะมีทุกอย่างครับ
เป็นแนววินเทจแนว street Japan อเมริกาซื้อขาย
ใช่ซื้อขายทำได้ทุกอย่าง
โอ้ยเขาก็ดูง่ายๆเลยนะ
รีวิว
ใช่ครับ
แบ่งชัดเจน
แต่อันนี้ดูง่ายมีแอปพลิเคชันเหมือนกันอันนี้
ฮะจริงเหรอ
ก็ มีแอปพลิเคชันเหมือนกันเว็บนี้ดัง
เว็บนี้ดังมากครับ
อืม
ก็คือบางทีเราก็ทำเป็นแอปพลิเคชันเหมือนแบบ
ดังมาก
สมมติว่าไปญี่ปุ่นอยากไปร้านนี้ก็คือเข้าไปได้เลยนะเขาก็จะมีขึ้นมาให้แบบดูเป็น 3D เลยนะว่า
อืม อื ม
วิธีการไปยังไงรีวิวโดย Super Future อะไรเงี้ย
ค่ะ
เจ๋งดี
แต่เว็บนี้ผมเคยโดนโกงครับทีหนึ่งใช่ครับ
จริงว่าครับ
เออโดนโกงอะไรมาแล้วทำท่าไหน
ก็สั่งซื้อกางเกง
ส่งกางเกงในมาให้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับก็ คือเขาอยู่อเมริกาส่งมาอังกฤษ
ค่ะ
คือตอนแรกมันก็เป็นความผิดพลาดของการสื่อสารด้วยเขาบอกส่งฟรีเราก็ตอนนั้นคือผมใกล้จะกลับมาไทยแล้ว
อืม ค่ะ
ผมก็ไม่อะไรอ่ะส่งฟรีโอเคปุ๊บ
อืม
พอเขาส่งเสร็จผมก็ถามว่าเออมี tracking ไหม tracking ก็คือเราจะต้องตามได้ใช่ไหมครับ
อืม
รหัสใช่ไหม
อืมอืม
ใช่เขาก็บอกว่าไม่มีผมก็เอาละ
อ่ะ
บอกส่งแบบไหนมาคือแบบถูกสุดผมก็คำนวณแล้วว่ามันไม่น่าทัน
อืม
ที่ผมกลับมาอะไรเงี้ยสรุปก็คือ สุดท้ายผมก็ไม่รู้ว่าของมาถึงหรือเปล่า
ก็คือไม่ได้ของ
มันก็โกงไหมก็ไม่โกงครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้อยู่ดีเพราะเขาไม่มี tracking ให้เราอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ได้ของ
ไม่แต่ถูกสุดไม่มี tracking เหรอจริงๆแล้วถูกสุดก็น่าจะมีป่ะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีเหมือนกัน
อ๋อถูกสุดไม่มีนอกจากส่งเป็นลง
ใช่
อ
ทะเบียนอย่างนั้นจะ
ใช่อะไร
่า
มี
ประมาณนั้นแต่สุดท้ายก็คือไม่ได้ของผมถามเขาไปเขาก็ตอบอะไรผมไม่ได้
อ่าฮะ ไม่ได้ของ อืม
อะไรอย่างงี้
อ๋อ
ก็ไม่คืนตังค์ด้วย
อืมโอเคก็โอเคถือว่านักรบต้องมีบาดแผลนะนักรบต้องมีบาดแผล
ก็โอเค ใช่ครับต้องมีบ้าง
อืม
ต้อง
ครับ
อืม
มีบ้าง
ใช่ โอเค
ไม่งั้นไม่เก่ง
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะแต่อันนี้ส่วนตัวกลัวนะเรื่องการ pre-order คือเหมือนแบบพอการ pre-order แล้ว
อ๋อเหมือน pre-order ไปเราต้องรอระยะเวลาการรอมันนาน
อะไรอย่างเงี้ย คือแล้วเหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตุ๊กตาเฟอร์บี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมที่ pre-order กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออโดนโกงกันเป็นล้านเลยนะ
คือเราว่าบางอย่างเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ อยากได้ของถูกอ่ะก็ต้องแบบยอมแบบยอมเสี่ยงนิดนึงเผื่อแบบ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ว่าแต่ส่วนตัวเราจะแบบเอา safe safe อ่ะคือโอเคมีของเลยแล้วราคาสูงนิดหน่อยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แล้วแต่คนนะแต่หมายว่า
อืม
ใช่
อืม
จะอะไรที่มันถูกกว่ามันก็ต้องเสี่ยงกว่าเป็นธรรมดาอะไรเงี้ย
อืมอืมก็จริงค่ะ
ก็ระวังระวังกันไว้
ใช่
ใช่
ทุกช่องทางการซื้อขายเดี๋ยวนี้มัน
โหการซื้อขายมันเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็ทุกวันนี้เราเชื่อเลยว่า
แล้วแบบ คนเราอะนะนิสัยมันก็
เรา เราเชื่อเลยนะว่า ผู้ที่ผลิตแบบ ทำร้าน
อือหือ
ผู้ที่มีร้านอยู่ในสถานที่ที่แบบว่าค่าเช่าสูงๆเนี่ย
ค่ะ
กำลังแบบมีปัญหาหนักๆเลยอะ
ใช่
เออใช่ใช่
กับการมีหน้าร้านแบบภาระการเช่าหน้าร้านสูงๆเพราะเจอแบบ
ออนไลน์ใช่ครับ
online market เข้าไปอย่างเงี้ย
เออ วันนี้เขาไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ แค่ไปสมัคร
ใช่
อาศัยใช่
เออใช่อาศัยช่องทาง
อาศัยเพื่อเหมือนแบบว่าขยันหน่อยมันก็จะมีเทคนิคบางเทคนิคอะไรเงี้ยรีวิวของดีๆหน่อยถ่ายรูปชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เออพูดถึงเทคนิคเทคนิคการขายสมมติเราลงของชิ้นหนึ่งเรามีเทคนิคการขายอะไรที่แบบให้คนสนใจไหมคะ
อืม
อืม รายละเอียด
อย่างเช่นเออรายละเอียดอะไร
จริงๆจริงๆ
detail
อย่างเงี้ย
ถ้าเป็นของอย่างเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของรูปก่อนเรามองว่า
รูป ใช่
อืม
ภาพถ่ายที่สวยอ่ะคือเวลา
คือให้เห็นน่ะ
มันอยู่ใน feed อ่ะมันเปิดเยอะๆอ่ะแล้วภาพสวยปุ๊บมันจะเด้งเข้าตาเราอะ
อืม อ
ใช่ครับจะ
แบบ
ืม
หยุดและหยุดดูเลย
มันอ่ะอยู่เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเออถ้าไม่สนใจก็ผ่านไปแต่เรามองว่าก็สำคัญแล้วก็เรื่องของการให้รายละเอียดที่ถูกต้อง
อืมอืมอืม ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราไม่
คือตอนนี้พิธีกรเราไหวไหมเนี่ย
เนื่องจากตอนนี้กำลัง
ตื่น ตื่น
จะหมดแล้วครับ
ตื่นตื่นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จบรายการแล้ว
พลังหมดพลัง
หมดแรงเหรอเปล่าหมดตังค์ครับ
<laughs> นี่ นี่คือสิ่งที่ได้มาจาก eBay ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่ากีตาร์
หมวกหมวก
ไม่ใช่
หมวก
เอ็นอ๋อเออหมวก
ไม่เข้าใจอ่ะ
ว่าทำไมครับ
ช่วยอธิบายเถอะ
เป็น มันคือมันเลิกผลิตไปแล้ว
ใช่อันนี้เขาเรียกว่า bolster
ก็จะหาไม่ได้ตามท้องตลาดใช่
เขาเรียกเป็นหมวก
อ่า อ่า
ที่มาที่ไปในทางเชิงลึกเนี่ยไม่รู้ด้วยความสัตย์จริงแต่ว่ารู้ว่ามันเป็นแบบ ในเหมือนแบบในถ้าแฟชั่นแบบยุคแบบว่า
ไหนไหนไหนดูเชิงลึกดิเนี่ยก็ลึกเท่านั้นแหละ
gentleman อันนี้ยี่ห้อ Brooks Brothers นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า Brooks Brothers จะเป็นยี่ห้อของอเมริกาแต่ว่าลักษณะหมวกทรงพวกเนี้ยถ้าในที่ขึ้นชื่อเลยก็คืออิตาลี
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็คงเป็นหมวกที่สไตล์หนึ่งที่
ใช่
limited
ก็คงไม่
ไม่เรียก limited หรอกไม่ limited แต่เพียงว่าคอลเลคชันแต่ว่าไอ้
ออกมาเป็นคอลเลกชันดีกว่าใช่
อ๋อ
สีแถบตรงเนี้ยทำให้รู้สึกว่าเป็น Brooks Brothers อะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าคนมองแถบนี้เอ้ย
อืม
Brooks Brothers อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
วิธีการใส่มันก็ประหลาดไง
ไม่ใช่ โอ้ย
ก็นี้บิดมาได้ถูกมากครับก็สบายหน่อย
ใช่
ไม่ใช่ใส่ปิดหน้าสิปิดหน้าปิดหน้าเออ
เออเฮ้ย เหมือนเล่นงิ้วเลย
เออเออ
อันเนี้ยแอบขออยากได้ตั้งนานแล้ว
<laughs> ตั้งแต่วันแรกที่ได้มา
ไม่ขายแต่วันที่เจอนะเฮ้ยวิวส่งมา
ถามหน่อย
ปล้นเลย
เท่าไหร่
นี่บิดจบมาประมาณ2,000 กว่าบาทครับ นี่โชคดี
ถ้าราคาบ้านเราขายก็ต้องมีหลักสี่เลยดอน
โอเคโอเคเราไม่เถียงเพราะว่าความสูงของผู้ชายกับของผู้หญิงมันต่างกัน
เลยดอนเมืองอ่ะหลักสี่หลักห้า นะ ต่างกันใช่ไหม
ก็ต่อไปก็หูฟัง
โอเค
ใช่
หูฟัง
ก็คือหูฟังเนี่ย
หูฟัง
ใช่ครับคือตอนอยู่ที่นู่นเนี่ยเราไม่มีรถขับ
อ่า อืม
เราก็ต้องนั่งรถเมล์ตลอดเวลา
อ่ะ
ก็เลยว่า
อ๋อแล้วชอบฟังเพลง
ใช่หูฟังใช่ครับชอบฟังเพลงหูฟังก็เป็นสิ่งสำคัญ
อ่า
ไม่แล้วมันแตกต่างคือไป
ที่นู่น
เฮ้ย
เดินซื้อร้านไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนพูดถึงเรื่องหูฟังนี่นะหูฟังนี่มีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนเลยนะถ้าถามนักดนตรีอย่างเราเนี่ยคือจริงๆแล้วเราบอกนิดนึงหูฟังเนี่ยบางคนก็ฟังเอ้ยมันก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วเวลาคนเหมือนฟังเครื่องเสียง หมื่นกับเครื่องเสียงล้านอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออเข้าใจเข้าใจ
มันจะมีความแยกความละเอียดความอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วแต่แนวเพลงที่ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือบางคนยังไงก็ได้อ่ะ
ใช
เออ
ฟังเขาก็เหมือ่นเดิม
ก็เหมือนเดิมเอออะไรเงี้ยบางคนไม่ได้ใส่ใจเรื่องการฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คืออันนี้
อันนี้ของอะไรยี่ห้อ
อืม
ของ
อะไร
ก็ชัวร์อืม
ชัวร์ครับก็คือ
อ่า
Triple Five ก็คือเป็นสาม
อ่า
หัวสามมอเตอร์ใช่ไหมสามลำโพง
อืมสามลำโพงสามลำโพง
ฮะ
อยู่ข้างใน
เหรอ
มีมันจะมีแบบ mid มี mid มีเบสมี
สามลำโพง
โอ้โห
อะไรอย่างนั้น
แหลม
<laughs> คือที่ไทยตอนนั้น3-4 ปีที่แล้วมันแพงครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่
เราไปเจอที่นู่นอันนี้จบมา7,000กว่าบาท
อืม เท่าไหร่คะ 7,000กว่าบาท
เมืองไทยเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นประมาณ15,000ครับ50%
50%
ใช่
ฉันซื้อหูฟังมาพันกว่าบาทยังว่าแพงเลย
ก็เลยตัดสินใจ <laughs> อะไร
7,000
แต่
อย่างนี้
กว่าบาท
นี่ถูกกว่าครึ่งเลยนะ
ใช่ครับถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
อ่า ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
ก็ชิ้นสุดท้ายที่มีในวันนี้
โอ
ที่เอามาติดมาใช่ไหม
้
แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตอ๋อ
Double
เออ
Double
RL
แต่ดูจากการแต่งตัววิวเป็นคนชอบใส่แจ็คเก็ตใช่ไหม
RL
ใช่ครับ
ใช่
อืม
ร้อนตับแลบมันก็ใส่
ใช่ครับ
ยืนปาก
ถามว่าร้อนไหม <laughs> ร้อนครับ
เออ
แต่ทางสายพวกผมจะเป็นอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
ใช่ครับ ก็ Double RL ครับของอเมริกาแต่ Made in China
ใช่
เออแต่ฮะเออแต่ผ้าเขาดีนะ
เออ ก็เดี๋ยวนี้ว่านะก็คือยังคุมความเป็น
วินเท
คุณภาพ
จอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
ของที่เป็นอเมริกา
อะไรอย่างงี้
อืม อืมอืมอืม
ก็เป็น Hunting Jacket
หนึ่ง Hunting Jacket เป็น Field Jacket
ใช่
เออสวยนะ
อะไร
ราคาเต็มเท่าไหร่นะตอนถ้าเกิดถ้าเราไม่ผิด
เท่าไหร่คะ
15,000ประมาณ15,000ครับ
หมื่นนี่หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับแล้วเราบิดมาเท่าไหร่นะ
<laughs> 6,000กว่าบาท
โอเค
โอ้
ใช่
เห็นไหม
เออเออเออเจ๋ง
ของใหม่
บาง
อะไร
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ครั้งอ่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อาจจะไม่ต้องรอแบบ
เจ๋ง
ต้องไม่ต้องใส่เลยไม่ต้องล้ำอ่ะเขาเรียกว่า
อ่า
ใช่
ไม่ต้องแบบว่าเอาปุ๊บใส่ปั๊บมา
อ่า
อะไรอย่างนั้น
รอสักนิดนึงอย่างเงี้ย
เหมือนแบบรถออกปุ๊บต้องซื้อปั๊บเงี้ยไม่ต้องป่ะ
แต่บางอย่างต้องรีบเพราะว่ามันอย่างนี้บางอย่างเนี่ย
อ๋ออ๋อ
item มันทำแค่นั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
จริงๆหมดแล้วหมดเลยจริงๆอะไรอย่าง
item
อ๋อ
เงี้ย
บาง item เราก็ต้องยอม
บาง item เราก็ต้องยอม
อืม
คือไม่ใช่ว่าอยากแบบล้ำนะแต่ว่าคือ
ยอมนี่คือยอมซื้อหรือยอม
<laughs> ยอม
ยอม
ปล่อย
ซื้อครับยอมซื้อครับ
แต่ถ้าช่วงนี้ยอมปล่อยผ่าน
โอเค
ได้ก็
เออ
นะหอมปากหอมคอนะ
นี่คือสิ่งที่เราได้วันนี้นะคะซื้อของ
ครับ
แนะนำหน่อยสำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะผู้ชมทางบ้านที่อยากจะเริ่มต้นเอ๊ะเข้าไปดู eBay
ออนไลน์ เล่น eBay
เข้าไปซื้อของเข้าไปแบบทำด้อมด้อมมองมองทำมอง
ควรระมัดระวังอะไรยังไง
อะไรยังไงมีเทคนิคอะไรยังไงควรทำอะไรยังไง
ก็เทคนิคอย่างแรกผมว่า ดู feedback
อืม
ดู feedback คนขายเนี่ยครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ดีที่สุดถ้าเรายังไม่ค่อยมีความรู้มาก
อืม อืม
อืม
อย่างแรกเลยดู feedback คนขายขอให้100% positive
อ่า อ่า
แล้วก็ขายมาสักหลักเกินหลักพันชิ้นนะครับถือว่าโอเคละ
อ่า อืม
อื ม
ก็โอกาสโกงก็แทบจะน้อยมาก
แทบจะศูนย์นะ
อ่า
ใช่อะไรประมาณนั้น
อืม
อืม
แต่ถ้า เราจะ bid ของที่อยากได้ถูกๆเนี่ยส่วนมากมันจะมาจากคนที่
อืม
feedback น้อยเราก็ต้องมีความรู้ของตัวเอง
อ๋
ใช่
อืม
อ
ดูต้องดูให้ขาด
ต้องดูให้ขาดก่อน
มันมีคู่มือ
ใช่ครับ
ประสบการณ์กัน
สำหรับเล่น eBay ไหมเนี่ย
ไม่
อืมก็
ก็น่าจะมีนะแต่ว่า
น่าจะมีเป็นประสบการณ์อืม
ใช่ผมว่าประสบการณ์สำคัญกว่า
เออเออ
ใช่ก็นะ
บิดดู
เนี่ยเห็นไหม
ก็สนุกดีครับ
ก็นะวันนี้เราก็คงพอแค่นี้ค่ะเพราะว่าพิธีกรเราไม่ไหวแล้วจริง
นะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่แบบเขาเรียกว่าแบตจะหมดแล้วเนี่ยเทปสุดท้าย
ๆดูตาดูตาสังเกตเอาแว่นลง
งานเยอะครับงานเยอะคนนี้
งานเยอะ
งานเยอะค่ะ
คิวทองนะ
เริ่มเริ่ม
ลูกกำลังโตฮะ
เริ่มดัง
ตอนนี้นะครับ
ตอนแก่
งานไหนอะไรยังไงบอกนะครับงานบุญงานกุศลไปวันนะ
ยังจะเหลือเวลาอีกเหรอคะเหลือเวลาไว้อัดรายการดีกว่าไหม
ครับ
สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณวิวมากค่ะที่มา
นะโอเค
ครับ
นั่งแชร์ประสบการณ์
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
อะไร มีอะไรอีกอะ
ของวิวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีคอลเลกชันเขาที่เดี๋ยวเราไว้ในเทปต่อไป
มีอีก ฮะ
รถตัวนี้มีรถเด็ด
อ๋อ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
เออเออเออได้ได้ได้
ๆเดี๋ยวเราพาไปดูพาไปดู นะครับนะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณวิวมากนะ
ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมที่อุตส่าห์เดินทางมาไกลนะครับ
ะ ค่ะ
ไกลมากครับ
เดี๋ยวเราปล่อยวิวไปทำธุระก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาปิดรายการกัน
ครับ ครับผม
กับคนป่วย
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็เดี๋ยวเออ
วันนี้ก็เป็นรายการ คันสุดขั้ว Talk of the Town <laughs> ก็ดีนะแอบทำรายการแบบนี้ <laughs> ใช่
ท็อป คุยเรื่อง eBay สบายใช่ไหม
ก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ที่อยากให้เรา talk นะ
ไม่หรอกคือวันเนี้ย เออ ใช่
ก็บอกมาได้นะใช่
ก็บอกมาได้อยากรู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็
เพราะบางทีพี่นกอาจจะตันนิดนึง อย่างเช่นวันนี้ดันต่ำมาก
<laughs> โอเค
ค่ะ วันนี้เราก็สองคนก็มีข้อมูลดีๆมาฝากแล้วเดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็พบกับเราสองคนค่ะได้ทุกวันเสาร์นะคะทาง
ครับ ครับ ครับผม
Speed Channel True vision 94 ค่ะหรือว่าทาง
ครับ
PSI ช่อง 40 นะคะแล้วก็ค่ะครับ
ครับ
ค่ะติดตามเราสองคนได้ทาง IG
ครับ
ข้างล่างนะคะแล้วก็ใครที่ดูรายการย้อนหลังไม่ทันนะคะดูรีรันก็ไม่ทันอีกไปดูได้ใน
ขึ้นตามนี้ ครับ
YouTube เลยค่ะ www.youtube นะคะ
ครับผม ครับถ้าดู YouTube ไม่ทันก็
/คันสุดขั้วค่ะ
inbox มานะเดี๋ยวส่งซีดีไปให้
ขนาดนั้นเลยนะแฟนพันธุ์แท้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ใครที่มีคำถามสงสัยเข้ามาในแฟนเพจหรือว่า
<laughs> ครับ
Facebook ของคันสุดขั้วได้เลยค่ะ
ครับผม
search เลยนะคะกด search เลย วันนี้เราจะปล่อยคนไข้นะคะไปนอนตัวร้อนมากจริงๆแล้วดูตาเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเราใช้งานเขาหนักนะ
กำลังจะไปแล้วตัวร้อนแล้วนะ เออ ตาลอยแล้วอ่ะ ครับผมแต่เพื่อท่านผู้ชมผมเต็มที่ครับเดี๋ยวหลังปิดเบรกปุ๊บผมจะน็อกโชว์เลย
วันนี้เรา ก็เมื่อกี้เขาทะเลาะกับโปรดิวเซอร์แล้วนะเขาจะถอดเมมเคลี้ยงทิ้งลบเลยแล้วถ่ายใหม่ขอปิดรายการครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
What you think? What you feel now? What you know? To be real. What you think? I think I love you, baby. Feel now? I feel I need you, baby. To be real. Ooh, your love's for real now.